พีซีแทรกเตอร์ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้ำตาลอีกแล้วนะคะ ใน วันเสาร์นะคะที่ 26 กรกฎาคมนะคะ 2568 วันนี้นะคะน้ำตาลจะพามาชมนะคะ ยันม่าและก็คูโบต้านะคะ ในราคาไม่เกิน 200,000 นะคะ พี่ๆท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถไถไว้ใช้งานนะคะ ในราคาที่ไม่สูงมากนะคะ ก็ขอแนะนำนะคะ ยันม่าและคูโบต้าที่น้ำตาลจะมาแนะนำให้ชมในวันนี้นะคะ ราคาไม่เกิน 200,000 ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นช่วงจัดโปรนะคะลดราคานะคะ หากพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจรถไถมือสองไว้ใช้งานนะคะ ก็สามารถ เข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจรักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ที่ร้านของเรามีหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาให้พี่ได้เลือกชมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยันม่าอิเซกินะคะคูโบต้าหรือว่าแมสซี่นะคะ ทางร้านของเราก็มีให้ชมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 47 แรง YM 351A นะคะ ของยันม่าแล้วก็อิเซกิ 40 แรงนะคะ คูโบต้า 40 47 แรงนะคะ ทางร้านเราก็มีให้เลือกชมนะคะ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชม ยันม่าแล้วก็คูโบต้านะคะ ในราคาไม่เกิน 200,000 ค่ะ ไปกันเลยค่ะ มาที่คันแรกกันเลยนะคะกับยันม่านะคะ EF 352T นะคะ รุ่น 35 แรงนะคะ สภาพพร้อมใช้ คันนี้มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ แล้วจะมีดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังนะคะ คันนี้ซื้อไปใช้งานได้เลยนะคะ คันนี้ทำสีทั้งคันนะคะ เก็บสวยค่ะ หลังคาเป็นหลังคาใหม่นะคะ คันนี้จดทะเบียนปี 60 นะคะ ปี 60 หลังคาไม่มีแตกนะคะ หลังคานี้เรา ซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะคะ ส่วนสภาพเบาะก็ทางร้านหุ้มให้ใหม่นะคะ ล้อหลังใช้งานได้อีก 70-80% นะคะ ล้อหน้าก็ใช้ได้อีก 60% ค่ะ ใบผานยังสภาพเต็มใบนะคะ สวยๆอยู่ค่ะ ส่วน สภาพด้านหลังก็แห้งๆนะคะ ไม่รั่วไม่ซึม PTO เหลือการใช้งานได้อีกเยอะนะคะ เห็นไหมเอ่ย ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะคะ คันนี้ขายตามสภาพนะคะ คันนี้ขาย ราคาตามสภาพนะคะ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 155,000 บาทนะคะ วันนี้จัดโปรลดราคาค่ะ ให้เหลืออยู่ที่ 145,000 บาทนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไถนะคะ รุ่นไม่ใหญ่มากราคาไม่แรงก็ขอแนะนำคันนี้นะคะ รุ่น 35 แรงค่ะ ของยันม่าขออภัยในเสียงอาจจะไม่ชัดหน่อยนะคะ พี่ท่านใดนะคะ มองหารถไถไว้ใช้งานนะคะ ขอแนะนำนะคะ ที่ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมได้ด้วยตนเองนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถาม หรือ ใช้เบอร์โทรนี้ add ไลน์เข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0816004753 นะคะ ย้ำอีกทีค่ะ เบอร์โทร 0816004753 นะคะ เบอร์นี้พี่เจ้าของร้านจะเป็นคนรับสายเองนะคะ เป็นเสียงพี่ผู้ชายนะคะ คันแรกผ่านไปนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคูโบต้านะคะ ราคาที่ไม่เกิน 200,000 บาทกันต่อเลยค่ะ ไปกันเลย มาต่อกับคันที่ 2 กันเลยนะคะ เป็นคูโบต้านะคะ L3408 นะคะ รุ่น 34 แรงสภาพสวยๆ พร้อมใช้นะคะ คันนี้ก็เก็บสวยทั้งคันนะคะ เล็กๆ น่ารักนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไถนะคะ ราคาไม่แรงก็ขอแนะนำนะคะ ที่ร้าน PC Tractor ทางร้านของเรามีอยู่ 2 คันนะคะ ที่ราคาไม่เกิน 200,000 ก็จะเป็นยันม่านะคะ 35 แรงแล้วก็คูโบต้านะคะ รุ่นนี้เลยค่ะ 34 แรงที่น้ำตาลแนะนำอยู่นะคะ คันนี้ก็อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังนะคะ ดูสภาพด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็แห้งๆนะคะ ไม่รั่วไม่ซึม PTO เหลือการใช้งานได้อีกเยอะนะคะ ส่วนระบบไฟใช้งานได้ปกตินะคะ หลังคาตัวนี้หลังคาทางร้านซื้อเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ สภาพเบาะก็ทางร้านหุ้มให้ใหม่นะคะ ยางหน้านะคะ ใช้งานได้อีก 90% ได้นะคะ 80-90% ได้ค่ะ ส่วนยางล้อหน้านะคะ ก็ใช้ได้อีก 70-80% ได้นะคะ สภาพสวยๆนะคะคันนี้ ใครได้ไปก็สามารถเติมน้ำมันลุยงานได้เลยนะคะ คันนี้ก็จดทะเบียนปี 52 นะคะ จดทะเบียนปี 52 อุปกรณ์ 2 ชิ้นดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนดินด้านหลัง คันนี้ขายราคาตามสภาพนะคะ ก็ตามที่ได้ชมกันเลยค่ะ คันนี้ขายอยู่ที่ 155,000 บาทนะคะ ช่วงนี้จัดโปรค่ะ ลดราคาเหลืออยู่ที่ 145,000 บาทนะคะ 145,000 บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหางบราคาไม่เกิน 200,000 บาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้าหรือยันมานะคะ ก็ขอแนะนำค่ะที่ร้านของเรามีอยู่ 2 คันนะตอนนี้ก็จะเป็นคูโบต้า L3408 นะคะ แล้วก็เป็นยันมา EF 352T นะคะ รุ่น35 แรงนะคะ สภาพพร้อมใช้ทุกคันนะคะที่ให้ชมมานะคะทั้งสองคัน พี่ๆท่านใดนะคะชอบ คูโบต้าหรือยันมานะคะ ก็สามารถทักแชทเข้ามาคุยกันก่อนได้นะคะ หรือ อยาก แน่ใจนะคะ ก็สามารถ add ไลน์นะคะ ผ่านเบอร์โทร 0816004753 ได้นะคะ ขอ add ไลน์ขอรายละเอียดนะคะ หรือว่าวิดีโอคอลเพื่อดู ตัวรถตัวจริงได้นะคะ ทางร้านก็จะให้ชม สภาพรถตัวจริง ให้พี่ได้ตัดสินใจกันนะคะ สามารถจองผ่านออนไลน์ได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็หากน้ำตาลพูดผิดพูดถูกในส่วนตรงไหนนะคะ หรือไม่ละเอียดในส่วนตรงไหนน้ำตาลก็ต้องขออภัยพี่ๆไว้นะที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ ที่น้ำตาลจะมานำเสนอให้พี่ได้ชมกันนะคะ ว่ามีรถไถคันไหนเข้ามาแล้วบ้างนะคะ ราคารุ่นไหนบ้าง ก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ น้ำตาลก็ขอจบคลิปการรีวิวนะคะ รถไถมือสองคูโบต้ากับยันม่า L34 แล้วก็ 35 แรงไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ